ช่วง Design Tips by VC Fabric
ตอนนี้ต๊อบกำลังชิลกับบรรยากาศยามเช้าของทะเลหัวหินที่ Franjipani Resort หัวหินครับ หลังจากที่เมื่อวานต๊อบเดินทางมาทั้งวันแล้ว พอมาได้พักผ่อนที่นี่ก็รู้สึกสบายจนลืมความเหนื่อยไปเลย เดี๋ยวจะหาว่าต๊อบพูดเล่น เอาเป็นว่าเราไปชมการตกแต่งของที่นี่กันเลยครับ การตกแต่งของที่นี่นะครับจะเน้นเป็นโทนสีขาวดูเรียบหรูแบบสไตล์ Modern Contemporary ครับ โดยใช้รูปลักษณ์ของดอกลีลาวดีมาเป็นคอนเซปต์ของการตกแต่งในโรงแรม เมื่อเข้ามาในห้องพักก็รู้สึกถึงความสะดวกสบาย เพราะห้องทุกห้องออกแบบให้มีพื้นที่ภายในที่กว้างขวาง โปร่งโล่ง ไม่อึดอัด มีการใช้เทคนิคปูนกัดกรดที่พื้นและผนังห้อง เพื่อให้เกิดเป็นสีต่างๆ และเพิ่มสีสันให้กับเตียงนอนสีขาว ด้วยหมอนอิง และผ้าคาดเตียงลายดอกไม้จาก VC Fabric ที่มีลวดลายน่ารักและสวยงาม และใช้ผ้าโปร่งที่ควบคุมแสงจากระเบียงได้เป็นอย่างดี มีโซฟาและเก้าอี้ที่มีสัมผัสนุ่มสบาย สามารถนั่งและนอนชมวิวได้อย่างผ่อนคลาย เสมือนเป็นบ้านพักตากอากาศส่วนตัวจริง ๆ ครับ ความรู้สึกผ่อนคลายแบบนี้นะครับเป็นหนึ่งในคุณสมบัติของงาน Soft Furnishing จาก VC Fabric ครับที่มีสัมผัสนุ่มสบายนั่นเอง และถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับสนใจหมอนอิง และก็ผ้าม่านนะครับเหมือนที่ Franjipani Resort หัวหินแห่งนี้ อย่าลืมนะครับต้องมาไปที่โชว์รูม VC Fabric ของเราครับ
ร่วมเปิดจินตนาการสู่โลกแห่งการตกแต่งโดย VC Fabric